ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางเซียนขานะครับ FC ครับผมตามแนวทางของเซียนขานะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับผมมาออกตัวเก่าของเซียนขานะครับ9073 ตัวตรงๆเลยนะครับเสียดายนะฮะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ FC งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับผมไม่เป็นไรครับตามต่อนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แนวทางของเซียนขาจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังกันครับ
FC โทรมาบอกผมอยู่
โอ
ว่าเลขตัวเก่าเส้นขาออกตามจุดสองงวดเลยเด้
้ โอ้ มันเป็นเลขเก้างวดวันที่สิบหกเก้าศูนย์เจ็ดสามโตเลยบ่ค่ะ
แม่นครับ ตรงๆเลยครับอืมคือยังได้ก็ถือครับ
โอ้
ผมยัง
ยเนาะ อืม
ผมก็เลยว่าเอ็นเพิ่นคือบ่ให้ออกมือวันที่สิบหกเนาะพอได้ FC เพิ่นมีเงินมีทองเนาะเพิ่น
ค่ะ
คือว่าผมให้บอก FC ไปว่า ผมสิได้ตัวเลขวันที่ห้าวันที่หกผมได้มาแล้วล่ะเลข แต่ว่าผมต้องบวงสรวงเพิ่นก่อนนะครับ
อืมบวงสรวง
คือว่า
อยู่ไสค่ะ
ปู่พญานาคครับไปอยุศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ผมนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นต้องเอาของไปถวายเพิ่นก่อนเพิ่นจึงค่อยสิให้
อืม
เลขเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นว่าคันว่าซั่นมันก็บ่ได้เฮ็ดเก่า
ค่ะ
ต้องให้กูก่อนเพิ่นว่าเพราะว่าของผมมันหลายงวดแล้วผมบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นนะ
เพิ่นเข้าฝันเลยบ่ค่ะ
ผมมีแต่ แม่นครับผมผมมีแต่ไปเลี้ยงธรรมดาซื่อๆครับวันนี้ผมสิบวงสรวงวันที่ห้านี่ครับ ผมมีไปซื้อผลไม้รากไม้จัดโต๊ะหมู่หยังก็เฮ็ดไปครับเอาหมอพานมาให้เพิ่นกินคือเก่านะครับ
จ้ะ
ผมเคยเฮ็ดตอนนั้นผมก็ได้เด้ครับ
อื
ตอนนี้เพิ่นให้ผมมาติดต่อกันแล้วผมบ่ทันได้เลี้ยงเพิ่นนะครับ
ม ค่ะ
ผมก็เลยว่า แต่ตัวเลขเพิ่นก็ให้มาแล้ว แต่เพิ่นผมยังบอกบ่ทันได้เพราะว่า ผมต้องถวายข้าวถวายน้ำเพิ่นก่อนวันที่ห้าครับเพิ่นมักบักพร้าวปู่พญานาคผม
อืม ค่ะ ค่ะ
บักพร้าวผลไม้เนี่ยผมจัดให้เพิ่นผมก็ยังเหลือตนเจ้าของอยู่โอ้ยบ่ได้ตามเลขเก่าไว้ผมก็ว่าอยู่
ค่ะ เอางวดนี้
ครับแต่ FC ก็ FC ก็ยังมีคนถือด้วยครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์นะครับจำได้บ่ครับที่ผมปล่อยปลาเจ็ดสิบกิโลไหม
โอ้
ที่วันเกิดผมนะครับ ผมก็เลยเอาไปปล่อยเจ็ดสิบกิโลจนก็จำคำเว่าเนาะผมก็เลยว่าป้าเจ้าคือคิดได้เจ้าคือไม่บุญน่ะเป็นบุญปลาตัวสมบ่แม่นบุญผมเด้องวดนี้สมดอก
จ้ะ ค่ะ
บุญปลาสมด
เอาก็ลืมแล้วเนาะ
ครับ ผมก็ ผมก็ว่าโอ้ยเงินงวดนี้กันได้ก็อย่าอย่าให้เฮ็ดคือเก่าเด้อปู่สนอกมันบ่คนมันบ่จำที่ให้มาแล้วมันก็เตยเด้อเด้อมันบ่ล่ะ
จ้า
ครับคันคันร้องคันยิบลอตเตอรี่ก็เอาเบอร์รถผมไว้นะครับ ผมบอกเป็นคร่าวๆ
โอ้เบอร์ใดค่ะ
สิบแปดสามแปดนี่แหละครับ
หนึ่งแปดสามแปด
ครับลองลองหยิบหยิบไปก่อน เดี๋ยววันที่หา
หนึ่งแปดสามแปด
หลังวันที่หาปั๊บผมจะบอกเลยครับโอเคเลยครับ ผมได้มาแล้วครับ
โอ้ คือตัวเลขนี่ เพิ่นเขาฝันแต่ตองวดเลย
บ่ต้องว่าเขาฝันเพิ่งเขาฝันเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้เมื่อคืนนี่
ครับเพิ่นบอกผมว่าคืนคืนแรกที่เขาฝันนะมาบอกว่าให้เลี้ยงกูแน่เอาของกูไปแล้วก็เอาแนวมาให้อยากให้กินแน่
อืม อืม
ผมก็ว่า ผมว่าสิเลี้ยงสงกรารทีเดียว
แม่นอยู่ค่ะ
ผมว่าสิเลี้ยงสงกรารทีเดียวนี่เป็นได้ว่าเอาให้กินก่อนอันอยากได้ก้อนสงกรารน่ะ
โอ้ย บ่ได้ได้เชี่ยนสากันเฮาได้เฮาให้เพิ่นงวดต่องวดเลย
อันอยากได้
ปู่พญานาค
ผมผมไม่ได้ให้เพิ่นจักเกียร์เลยครับแต่เลขเข้ามานี่ครั้บ
โอ
เพิ่นก็มาบอกเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมวางงวด เพิ่นสิสลับเลขให้ผมว่าผมคิดเบิ่งนี่เพิ่นให้ถือเลยครับ
ค่ะ
งวดนั้นเพิ่นก็ให้หกศูนย์สามเจ็ดศูนย์เก้าแม่นบอกครับ
ค่ะ
พอให้ปั๊บมันบ่ออกครับ มันมาออกงวดนี้ครับงวดนี้อาจจะไปออกงวดวันที่สิบหกก็ได้เด้ครับ ถ้าผมเลี้ยงเพิ่นแล้วเนี่ย ผมกำลังให้เมียไปหาซื้อของซื้อหยังอยู่ครับเตรียมการไว้ก่อนครับ
ค่ะไหววันที่ห้าเนาะค่ะ
ขันสำหรับเจ็ด
ตัวนี้เด็ด
ครับขันสำหรับเจ็ดปี
อ่า
อะไรวะครับ
ตัวนี้เด็ดคือจะปล่อยหลังวันที่ห้าหรือว่าวันที่ห้าเนาะค่ะหลังบวงสรวง
แม่นครับแต่ว่า ผมบอกเป็นคร่าวๆในๆว่าลองหยิบลอตเตอรี่สองตัวนี้ให้ให้ไว้
ค่ะ
ให้ดีครับ ที่ผมปล่อยไปนะเลขป้ายทะเบียนผมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมได้มาแล้วครับ ผมได้มาคือเก่าแล้วเลขอะแล้วผมถ้าผมคิดว่าถ้าผมถวายของเพิ่นเสร็จแล้วผมจะปล่อยให้เลยครับเตือเลยครับเลขผมว่าได้แน่นอนครับมัน
อืม ค่ะงวดเมื่อกี้ก็พลาดไป แต่ก้อนหนานี่เขามาจากงวดละค่ะ จังค่อยพลาด
ผมว่าหางวดครับ ติดกันเลยครับหางวดติดครับ
หางวดติดกัน
งวดเมื่อกี้ ที่เป็นงวดที่หกครับ
โอ
งวดเมื่อกี้ครับ
้ กับพ่อเลี้ยงเพิ่นอยู่ดอกค่ะ
แต่ว่ามัน มันเรียกจะเกียร์ครับ <laughs> วันนี้เพิ่นก็เลยมาทวงครับเพิ่นว่าเพิ่นว่าคือบ่เอาหยังมาให้กินแหน่ว่าเพิ่นว่า
อืม
นี่จะมาเอามาเอา ผมก็ลืมผมก็ว่าเอ๊ะผมก็เลี้ยงวันศีลวันหยังอยู่ผมก็บ่ได้เป็นทางการนะผมเลี้ยงก็คือเลี้ยงหมดเลยรวมทั้งสัมภเวสีอยู่แถวนั้นก็ให้กินหมดเลยนะ
ค่ะ จ้า
ผมบ่ได้เป็นปุ้งเจาะจงเพิ่นนะวันนี้ผมจะเจาะจงเพิ่นเลยนะครับ
ค่ะ จะเลี้ยงปู่พญานาคเนาะค่ะ
ครับเป็นปูพญานาคก่อนครับเพราะว่าแกมีแต่ปูนี่แหละมาให้
อืม
เพราะว่าเราก็ดูแลอยู่ในนี่ครับ
เพิ่น แม่นค่ะ
เพิ่นมาให้ก็งวดใดก็งวดนั้นแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้เป็นในในเด้ครับอย่าลืมแต่งวดนี้เพิ่นให้เป็นในในเด้
ในในแบบใดค่ะ
เอ้าผมเจ้าสังเกตมันได้เบิดครับ เพิ่นให้ผมวันที่สิบหกบ่ครับหกโตบ่ครับศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์เก้าบ่ครับ
ค่ะ จ้า จ้า
แล้วมันมาออกงวดนี้ครับ แล้วงวดนี้เพิ่นให้อันใดครับ งวดงวดเนี่ย ที่หลุดนี่ครับ เพิ่นให้มาก็คือเจ็ดแปดสี่ห้าสี่สองนะครับแต่ว่าให้ดีนะครับ เลขตัวนี้ครับ ผมจะบอกซะนี่นะครับ
เจ็ดแปดสี่บ่ค่ะ
เจ็ดแปดสี่ห้าสี่สองอาจมาเตะด่าเขาอีกก็ได้นะครับผมบอก
เจ็ดแปดสี่ห้าสี่สองโอ้มันสีย้อนหลังเฮา
ครับมันจะย้อนหลังก็ยังไอ้งวดเจ็ดศูนย์เก้านะครับ
จ้าแมนอยู่
ผมว่าถ้า ถ้าเลี้ยงแล้วปั๊บมันอยู่ในไหนนี่แต่ผมบอกว่าอยู่ในไหนนี่แหละผมบ่ท่านบอกเป็นทางการคือผมบอกเพิ่นๆไปเด้อครับเด้อ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขแบบนี้แหละครับ ในไหนนี่แหละครับลองเบิ่งครับงวดนี้ครับ อืม
คือตัวเลข มีมีในที่ปล่อยมาบ่ค่ะเนี่ย ที่จะปล่อยวันที่ห้า
สุยครับใกล้ๆกันนี่แหละครับใกล้ๆกันนี่แหละครับ
สุย
อืม
มีสุยแสดงว่าใกล้เคียง
ห่างกันกับบ่ห่างกันกับบ่กี่ห่างกันกับบ่กี่แต้มครับ
จ้า
บอกได้เลยครับห่างกันบ่กี่แต้มครับ
เอาตั้งแต่เบิกทรัพย์เนาะค่ะอั่นว่าสิเฮ็ดหอเฮ็ดห้องให้ปู่ใหม่ให้ห้างให้มีให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะแต่กี้ก็ลำบากบัดนี้ก็มาได้โชคได้อค่ะเซียนค่ะแล้วบ่ได้สร้างหอให้เพิ่นจ้าเทีย
ครับ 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 มันแม่นอีหลีเด้อครับเรื่องพวกนี้แม่นอีหลีเด้อครับ
ซื้อเลขมีแต่สุยบัดนี้
เพราะว่า ครับมันแม่นอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ให้ผมถึงมาตลอดเนาะผมก็บ่ได้เลี้ยงเพิ่นเนาะ
เคยค่ะ ค่ะ จ้าบัดนี้เฮา
ตอนนี้เพิ่นมาทวงเอาเพิ่นมาทวงเอาเลยไหม
เออ
เพิ่นมาเลยว่าคือบ่เอาแนวไม้กูกินเนี่ยสูอยากได้อันนั้นนี่ไหมเพิ่นว่ากูให้ไปต้องหลายงวดแล้วไหมเพิ่น
เป็นคือกันได้อค่ะเซียนขาซื้อเลขนี่งวดที่แล้วซื้อ907ถ้าออกก็ได้หลายเมื่อออกย้อนหลังให้เฮาเจ็บใจไหม
เออ
ก็
เพราะว่าผมก็เป็นคนที่บ่ซื้อเลขตัวเก่าอยู่แล้วนะ
ค่ะ ก็เลยได้สร้างหอตามสัจจะกำลังสร้างตอนนี้กำลังขึ้นหอให้เพิ่นเป็นเด้อค่ะ
บัดนี้ อ๋อครับ ที่ผมไม่ว่า ผมอธิษฐานว่าผมสิเฮ็ดให้นะครับงวดนี้แต่ผมสิเอาตังค์หยังมาปั้นให้เลยนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ให้เขาซะเพิ่นบ่เอาตัวเก่ามาเข้าบัดนี้งวดนี้
เออ
ผมว่าโตนี่สิมาเตะได้ผม
เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเสียดายเนาะค่ะเนาะ
ครับ ผมก็เลยว่าเอาเอาซั่นมันบ่ยากดอกปูเลี้ยงเงินเลี้ยงทองเดี๋ยวผมจัดการเองอันอยากกินผมมีไปซื้อมาให้อันอยากเฮ็ดให้แตกงวดนี้เดี๋ยวผมมีจัดเลย
อืม
ผมวาจั่งซี้
อื
ความหมายของผมนี่คือว่าเพิ่นมาทวงเอาแนวอยู่แนวกินนี่คือว่าเพิ่นให้ผมมาหลายงวดแล้ว
ม
ผมก็บ่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้เนาะผมก็คิดแต่ว่าหลังสงกรานต์มันเป็นมื้อปีใหม่ไทยก็สิเฮ็ดให้เราทีเดียวมันบ่แม่นบัด
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยว่าเออเอาเอาซั่นก็วันที่ห้าหลังวันที่ห้าเด้อค่อยสิปล่อยสีเพิ่นให้มาแล้วเด้ครับตัวเลขห่างกันจากตัวเก่านี่บ่กี่แต้มดอกครับ ผมจะบอกเลย
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นก็ให้แนวทางมากคักอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าออกย้อนหลังเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะงวดนี้ตามเสี้ยนขาต่อคือเก่าค่ะ
ขนาด งวดงวดที่แล้วนี่ผม ครับผม
ตามต่อเหมือนเดิมนะคะ เอาใจซอยค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวสีล่อวันที่ห้านะคะ
ครับผมครับผม
หลังบวงสรวงแล้วสีโทรหาอีกรอบเด้อค่ะ
ครับครับครับ
เด้อขอ
หลังบวงสรวงแล้วก็ประมาณสิบโมงเช้าเที่ยงประมาณนี้แหละครับ
ประมาณเที่ยงเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าผมก็ได้ผมก็ได้บวงสรวงตอนเช้านะครับ มันเป็นวันพุธพอดีเลยครับวันที่ห้าครับ
จ้ะ อืม
ต้องบวงสรวงวันพุธนะครับท่านบอก
ค่ะ เอาวันนี้ก็ขอบคุณเซียนค่ะ
ครับ
เอาไหมค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางของเซียนขานะครับ FC ครับผมชุดต่องวดนะฮะครับเดี๋ยวต้องรอเซียนขาบวงสรวงก่อนนะครับ FC ครับผมครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะโอ้มาออกตัวย้อนหลังของเซียนขานะครับเซียนขาเสียดายนะฮะ907 นะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ